สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็อยู่ที่อำเภอประโคนชัยนะคะ จังหวัดบุรีรัมย์นะคะ ชื่อหมู่บ้านว่าหมู่บ้านตลาดแย้นะคะ เรามาทำกลุ่มออมทรัพย์นะคะ ภายใต้ บริษัทพัฒนาธุรกิจขนาดย่อมนะคะ ส่งเสริมเงินทุนขนาดย่อมให้กับชุมชนนะคะ ชื่อว่ากลุ่มทุ่งแดนนาไทยนะคะ วันนี้ก็มีการตั้งกฎระเบียบกลุ่มทบทวนนะคะ ทบทวนกฎระเบียบกลุ่มที่ตั้งตั้งไปแล้วนะคะ เพื่อให้สมาชิกมีความเข้าใจในกฎระเบียบมากขึ้นค่ะ มีการเซ็นสัญญาค้ำประกันกลุ่มนะคะ เซ็นสัญญาค้ำประกันกลุ่มเพื่อเป็นสร้างความเชื่อมั่นให้กลุ่มนะคะ แล้วก็มีการ เซ็น ใบเสนอกู้นะคะ เพื่อเป็นการกู้เงินทุนมา ส่งเสริมอาชีพเสริมของสมาชิกค่ะ
ก็ยินดีนะคะที่จะเข้ามาเป็นสมาชิกของบริษัทพัฒนาธุรกิจขนาดย่อมจำกัด บริษัทก็มีความเป็นมาเหมือนกัน ซึ่งบริษัทพัฒนาธุรกิจขนาดย่อมจำกัดเนี่ยมีความเป็นมาที่ เดิมทีเนี่ยเราทำแถวแถวชายแดนเฉยๆ เงินทุนเรามีไม่เยอะนะคะ เงินทุนเรามีไม่เยอะ เราทำงานกับองค์กรฝรั่ง เนาะเป็นองค์กรศาสนานะคะ เป็น คาทอลิก เป็นองค์กรคริสต์นะคะ เป็นคริสต์คาทอลิก ในประเทศไทย มีบริษัทพัฒนาธุรกิจขนาดย่อมจำกัดที่เดียวที่ทำหลักสูตรแบบนี้ หนึ่งมาจัดตั้งกลุ่มออมทรัพย์ในชุมชนเลย สอง ถ้าสมาชิกอยากจะกู้ กู้ได้เลย โดยไม่ต้องเดินไปธนาคาร นะคะ มีแค่สำเนาบัตรประชาชนสำเนาทะเบียนบ้านแค่นั้นเอง แล้วก็มารวมกลุ่มกัน กรรมการจะต้องเป็นคนทำงานเอง สมาชิกทุกคนต้องเห็นชอบด้วยว่า ยินยอมให้สมาชิกคนนี้เข้ามาด้วยหรือไม่ ถ้าเห็นต้นไม้แบบนี้ มองได้เลยว่า ชื่อบริษัทพัฒนาธุรกิจขนาดย่อมจำกัดแน่นอน ในประเทศเดียวในประเทศไทยมีที่เดียว คือที่จังหวัดสุรินทร์ สมาชิกมีความต้องการมีข้อเสนอแนะอะไรกรรมการก็ร่วมรับฟังนะคะ ร่วมคิดร่วมทำร่วม รับผิดชอบ ร่วมแก้ไข แล้วก็สุดท้ายร่วมรับประโยชน์ มีห้าร่วมนะคะ หนูฝากไว้แค่นี้
ที่เหลือก็จะเป็นในการเซ็นเอกสารตัวนี้นะคะ ตัวนี้ยังไม่ใช่การกู้เงินนะคะ เป็นแค่ใบเสนอกู้เนาะ แล้วก็จะให้เซ็นในวันนี้นะคะ ก็เสนอไปว่าต่อต่อคนน่ะกู้เท่าไหร่นะคะ ก็เซ็นชื่อไปแล้วเดี๋ยววันกู้เงินก็มาเซ็นรับเงินอีกทีนึง อาชีพเสริมค้าขายเลี้ยงหมูเลี้ยงไก่เลี้ยงควายเลี้ยงวัวอะไรเงี้ยเขาเขียนลงตรงนี้ อ่ะสมมุติเขียนค้าขาย
ค้าขายค่ะ
รัติการค้าขายเนาะ ค้าขายก็เขียนตรงนี้ แล้วก็เซ็นชื่อรัติการเฉยๆนะคะ แล้วคนอื่นก็เหมือนกัน อันนี้จะให้กรรมการลงเนาะรบกวนลงให้หน่อยอ่ะปากกา
ก็ดีอ่ะ ได้มีเงินไปทำทุนต่ออย่างเงี้ย ก็ดี
ดีมากเลยค่ะ ช่วยเหลือช่วยเหลือได้มากเลยค่ะ <laughs> ค่ะ
รู้สึกว่าถ้ามีสินเชื่อมาแบบนี้ก็ก็ดีสำหรับหมู่บ้านค่ะ
ก็ดีก็จะได้มีเงินออมมาในหมู่บ้าน เวลาขาดเงินออมจะได้เอามาใช้กันในหมู่บ้าน เงินก็จะได้มีดอกงอกเงยขึ้นมา ก็จะได้ใช้กันในหมู่บ้าน จ้ะ
คือที่ผ่านมาเนาะการกู้เงินก็ ส่วนมากปันผลให้สมาชิกน่ะจะไม่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ขนาดนี้นะคะ แต่อันนี้ถือว่าได้ได้สูงนะคะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ เอามาบริหารจัดการในกลุ่มของเรานะคะ ก็ถือว่าเป็นเป็นสิ่งที่ดีๆนะคะ